22เหตุ2ตัวท้าย95ได้พี่นะ
ตามใจรับทราบเป็นกู้ชีพ4 22เหตุ2ตัวท้าย95ตามใจ22 04
สวัสดีครับ
นี่ไง
โอ้แต่รถติด
ดูเนี่ยลึกหรือเปล่าเนี่ยลึกหรือเปล่า น่าจะลึก แบบไม่ใจ
ต้องคันไหนวะฮะตุ๊กแกคันไหนวะ
รถ
ตัวหนู
15ผู้บาดเจ็บเพศชายไม่อายุ 25 ถึง
ตัวหนู
ล้มหน้ากลับแล้ว
30
อ๋อเอากลับบ้านแล้ว
แต่ผมไม่อายุให้ตัว
ญาติเอากลับไปแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่
เมื่อกี้ไง
ล้มตรงไหนครับ
หน้าบิ๊กซี
ล้มมันตั้งแต่หน้าบิ๊กซีนะครับ
แล้วก็ขับรถอะไรครับ
ที่ ไม่เมื่อกี้ที่รถเขาขับผ่านไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไปล้มหน้าบิ๊กซี คว่ำอยู่นอนแทงอย่างนี้
แล้วเห็นเข้าไปในนี้เนี่ยผม
ปิดเลย
บ้าน
ไม่ต้องทำแผลเดี๋ยวไปทำแผลที่โรงพยาบาล
อ๋อบ้านอยู่ในนี้ด้วย
พอดีผมเดินมาจากร้าน
โอเคต้องเก็บ2รอบอีกปิดเลยใช่ไหม
ไม่รู้กัน
ใช่
อยากตามไหม เนี่ยเดี๋ยว
ไม่อยากทะเลาะกับพ่อแม่ พอจัดร้านยังไม่เสร็จเลยเปิด2 ปีกว่าแล้ว เศษเหล็กอะไรเต็มหมดร้าน
เอา
ไม่มีคู่กรณีไม่เป็น
พอเดินไหวไหมแม่
เดินเลย
พอเดินไหวไหม โอเคไป
เดินขึ้นไปแล้วก็ไปนอนเลย
Tidur lalu.
นอนบนนั้นเลยเออ พี่คงรถกลับแล้ว
รถเครื่องเก่าแล้ว
พี่เธอ ลองขับเลยครับ ขับเลยครับ ขับครับ ขอบคุณมากครับพี่ รายงานยัง ถามใจ14ช่วงนี้21เหตุ25รพ.
ตามใจรับทราบ รถกู้ชีพ4 21เหตุ125รพตามใจ22 12